ผมทำเผลอทำหนังไก่ตกกระเบื้องแตก
เฮ้ย
กู เนี่ยมีแต่คนกลั่นแกล้งพี่ไป
ผมเชื่อ
น่าตกใจหัวมึงนะไอ้เหี้ยไม่น่าตกใจกระเบื้องไอ้เหี้ย ไอเวทอะไอเวทไอเวทไหน
พี่เมื่อกี้เหมือนพี่เล่นนะเนี่ยวูคอง144พี่อ่ะพี่จุก
<laughs> เขาบอกว่าโวความปรับภาพต่ำโอ้โหดูแม่งพูดกับกูไอ้กูไม่มีตังค์ซื้อเนาะถึงมีตังค์กูไม่เล่นกูไม่สายแนวนั้นแต่กูชอบคนอื่นเล่นนะ ชอบดูคนอื่นเล่น
ไอ้แฟรงค์มึงโดนเทพเด้าเองเนี่ย มึงรู้จักเทพเด้าไหมเนี่ย
ฮะยังเลย ไม่รู้จัก คือใครอ่ะ
เทพเด้าไอ้เหี้ยพี่จุกมึงโดนเทพเด้ายัง
โอ้กูโดนไป3น้ำวันนั้นน่ะมันหลอกกูแบบ
มึงโดน
<laughs> คืออะไรวะพี่
อ้าวมึงไม่รู้จักเทป
กูโดนไปสองน้ำเนี่ย
ไม่เคยโดนอ่ะ
เอ้ยกูโดนไปน้ำหนึ่งแล้วเนี่ยวันเนี้ย
มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นอะไรมันต้องการหาความสุขจากใคร
เทพเด้า
ไม่ได้บีดเขาบอกว่าไปรีมาเนี่ยมาเนี่ย
เทพเด้าไอ้เหี้ย
มึงเล่นรหัสไหนเนี่ยออน ให้กูเล่นเบบี้มันนี่ใช่ไหม ออน
เอ้ย ไอ้พัดเล่นเมื่อวานไอ้พัดเล่นรหัสอะไรวะ
กูเล่นไอบีบีมันนี่นะตอนเนี้ย พี่ตียังไม่ได้กินไก่กูเลยกูเพิ่งส่งไปให้เขาเมื่อวานเนี่ย ยังไม่ถึงเขาเลย
เล่นเลย เฮ้ยพี่จุกเดี๋ยวมึงเล่นอีกรหัสนึงกูส่งอะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวส่งไงเดี๋ยวส่ง ไอ้ดิวไปไหนเนี่ย
แต่มีแต่คนกลั่นแกล้งพี่เนาะพี่จุกเวลาพี่ขายของอ่ะพี่ตั้งใจทำงานอ่ะ
จริงครับน้องจริงครับน้องจริงครับน้อง
ไม่เห็นใจพี่เลย
มาละ วัดว่าไงน้อง
ไปไหนมาเนี่ยเวทไปสั่งหนังไก่มาเหรอ2 โลไหมเนี่ย
2 โล2 โลใช่
ไม่แล้วที่เขากินแล้วมันไอเนี่ย เด็กหลุดกันอ่ะ
พ่อมันไม่มีอะไรที่แบบมันเอา
เอ้าก็ของพี่เดียวว่า
เออขอไอเดียว
ลูกเก่ามาไอ้เดียวมันเป็นยาอ่อน
ลูกเก่าอะไรมี หนังไก่พี่ด้วย ในรูป
ก็มันเอาไม่มันเอาเหล็กเก่ามันที่มันหลุดมาเอามาไอ้นี่ล้อหลอกกูมันพิมพ์มาบอกกูอยู่ไหนเฮีย
เอางี้พี่จุก
ผมจะสั่งให้กินให้คนอื่นกินอ่ะแต่ว่ามันยังไงเนี่ย เป็นห่วงฟันเขา
พี่จุกพี่ช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะ บรรยายทรงผมของพี่ตีมาพอสังเกตได้ไหมคือทรงผมอะไร
ดีเจนุ้ยดีเจนุ้ยเข้าวงการใหม่ๆ ดีแล้วเขาตัดผมอ่ะกูไม่ชอบทรงผมไอ้นั่นเขานะ
โอ้โห
ทรงผมที่ไว้ยาวๆแล้วที่เขาเอาออกมาแล้วหัวโล้นอ่ะ
วัด
พี่ตูนเขาส่งรูปไอ้นี่มาหัวโล้นอ่ะหัวโล้นจะจัดมาให้กูอ่ะไอ้อะพี่ตูนอ่ะโคตรปั่นอ่ะ
ยังไงครับยังไงครับทุกคน
อยู่มึงอย่าเปิดจอนะไม่ใช่รหัส ถ้าคนดูนะ
ไม่ได้เปิดปิดแล้ว
โดนตึงนะ
พี่จุกเล่นเหรอ
อ๋อ
อ้าว มึงยังไงอ่ะ
หวนขึ้นสู่วานอน พอละมา
ผมทำเผลอทำหนังไก่ตกกระเบื้องแตก
เฮ้ย
โอ้ เนี่ยมีแต่คนกลั่นแกล้งพี่ไป
ผมเชื่อ
น่าตกใจหัวมึงนะไอ้เหี้ยไม่น่าตกใจกระเบื้องไอ้เหี้ย
มีแต่คนกลั่นแกล้งพี่เนี่ยพี่จุก
จริงครับน้อง
ไก่ทอดตาพี่จุกกู
กูขอเป็น แอดปาร์ตนะ ขอเริ่มไปที่แอดปาร์ต
ทำไมพี่ไม่ตั้งชื่อว่าจุกจุกอย่างเงี้ยเว้ย
เอาอีกแล้วไอ้แฟงมึงมีปัญหากับชื่อกูอีกแล้วมึงเป็นอะไรอีกวะฮะ
ขอโทษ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 ผมแค่สงสัยแต่ผมไม่ได้กลั่นแกล้งพี่นะ
ทำไมไม่มีใครใช้เป้าแอดปาร์ตเลยอ่ะ
แล้วพี่สั่งมายังเนี่ยพี่กาย
กำลังจะสั่งก็เมื่อกี้ถามแล้วว่ามีเก็บปลายทางไหม
กูเห็นแม่งกำลังจะสั่งมา4
ต้องก่อน
วันแล้ว3 วันแล้ว
ถุงเท่าไหร่นะ
แล้วสั่งห่อเดียวได้ไหมพี่จุก
พี่โจ๊ก
สั่งได้ครับ
ถุงเท่าไหร่
159ครับน้อง
ส่งฟรีใช่ไหม
แล้วถ้ามาจาก
ไม่ได้ฟรีครับฟรีไม่ได้ครับอันนี้พูดจริงๆครับใครบอกฟรีมันฟรีไม่ได้
ไม่ ส่งฟรีไหม
ไม่ฟรี
ฮะ159นี่ยังไม่รวมค่าส่งเห
โอ้โ
มันไม่ฟรี
รอ
ห
สั่
ค่าส่งเท่าไหร่เนี่ย
งเยอะอะถ้าสั่งเยอะมีส่งฟรีไหม
ค่าส่ง 50
ไม่ฟรี
เออ สั่งเยอะไม่มีค่าส่งฟรีเหรอ
โอ้โห ไม่มีค่าส่งเหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่มีเอางี้มึงไปทำให้กูดูมามึงไปทำให้กูดูแล้วมึงมาส่งฟรีให้กูนะ
เนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาแค่ถามเนี่ยพี่จูพี่ก็ใจเย็นๆดีคุยกับลูกค้า
นางใกล้อ่ะมา ถามเฮียอะไรล่ะถามกูทุกวันเลยเรื่องเนี้ยไอ้สัตว์กูพูดไป3-4 รอบ 4-5 รอบแล้ว
โอ้โหไม่ได้ส่งฟรีเหรอ
เออ
<laughs> คิดหนักเหรอมันจะสั่ง2 โลเนี่ยพี่จุกยังไงเนี่ย
โอ้2 โลมา4 วันแล้วไอ้เวท
ทั้งหมู่บ้าน
ไม่พี่ถ้า10ถุงก็ยังไม่ส่งฟรีเหรอ
เอางี้ ไม่อร่อยกินดีคืนเงินไหม
อะไรแล้วอ้าวแล้วถ้ามึงแบบว่าอยากได้เงินกูคืนแล้วมันกินอร่อยเสือกอยากเอาเงินกูคืนทำไงอ่ะแล้วก็ไปซื้อห่อใหม่แดกอยู่งั้นน่ะเหรอ
ไม่ผมรีวิวตรงๆได้ไหม ผมสั่ง5 ถุงตอนนี้ยังไง
เออส่งฟรีไหม
ไม่เอาก็มึงให้แล้วถ้ามึงกดส้นตีนกูล่ะ
5 ถุง5 ถุง750
เออส่งฟรี
เออ เออ
ส่งฟรีไม่ได้เบสมันให้กันไม่ได
เออโอ้โห
ไอ้เหี้ย
้ กูไม่ได้ทำคนเดียวเขาทำกันเยอะ
ซื้อออกค่าส่งให้ไงพี่
เดินกินเพลินๆเผลอทำหล่นกระเด็นไปกลางถนน10 ล้อเหยียบยางระเบิดเสียหลัก
โอ้ค้างว่ะ
โอ้โห
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไก่ทอดพี่เหมือนพวกยอดมนุษย์อะ
<laughs>
มึงว่าปัญญาอ่อนไหม
กูนึกว่าหินอุกกาบาต
ไอ้พัด
อะไรพี่นึกว่าหลังไก่ยอดมนุษย์อะ ต้อง add ไลน์ใช่ป่ะพี่ สั่งให้พี่จุกหนึ่งห่อเลยอะ
สั่งผ่านเฟซไม่ได้เหรอ
เฟซก็ได้ครับเพจไง สั่งจริงๆเหอะมึงสั่งจริงๆเหอะ
แล้วพี่มีแจกที่อยู่ไหมเนี่ยห้ามแจกที่อยู่นะ
รอบหน้านะครับรอบหน้าจะมีรสกลิ่นสาโนริสาหร่ายกับหม่าล่ามาใหม่นะสุพัฒน์
เอ้ย ไม่เอาผมชอบรสแซ่บๆอะ
ชอบไอ้พัดชอบไอ้พัดชอบ
โนริสาหร่ายกับ
ผมชอบแซ่บๆอะ
หม่าล่ามารสใหม่นะ
หม่าล่าเหรอหม่าล่านี่ยังไม่รู้อะเพราะกินหมึกกรอบหมึกกรุบแล้วไอ้นี่เดี๋ยวคิดก่อน
ครับผม เดี๋ยวฝากไว้นะเชิญเดเชิญมาเด
แต่ผมสั่ง แซ่บๆเลย
บิบิกัมบี้เนี่ยรหัสกูเนี่ยใช่ปะ มึงเอาตัวไหนกูเล่นเนี่ยออน
User in your channel timed out.
บิบิกัมมี่ไหม
น่าใช่นะ
พี่เวทหน้าคอมค้างนะแบบที่ผมเป็นอะ
สั่งหนังไก่ทางไหนครับข้างล่างเลยครับมี QR code ครับ ข้างล่างช่องผมเลยครับแล้วก็กดไปที่
เฮ้ย
สั่งนะพี่จุกสั่งนะพี่จุก
รูปว่าคือเด้งที่เพจเลย
แต่ว่าหนังไก่พี่กรอบจริงนะพี่จุกใช่ปะ
แต่พี่
แดกยัง
กรอบจริง
เกียวโชว์แล้วดิพี่จุก
อะไรนะ
เอ้ยเอาเหรอ
ไม่ก็คนเขามารีวิวเขาบอกว่ากรอบจริงไปเอาไปแทงหมาไส้แตกอ่ะเห็นเขาว่า
ไอ้เหี้ยนะ หน้าแรงตัวเองด้วยหน้าแรงมันเองไอ้เหี้ย
กรอบเกิน
กับ
กรอบจัดเลยเนี่ยสุวัสด์
แค่น้ำแข็งไว้สบาย
แม่งแค่คลิกไปข้างล่างมันก็เด้งไปเพจผมแล้ว
สุดได้พี่
คลิกรูปข้างล่างผมอะ เฮ้ยแล้วตาลันจวนยังไงเนี่ยเฮ้ย
เขาจะสั่งเหรอ เขาจะสั่งกี่ถุงนะ50
50 ถุง
ถุงเท่ากับมูลค่าเท่าไหร่ปะ
เพื่อเด็กกำพร้า
นะมันเท่ากับมูลค่าเท่าไหร่
105
50คูณ 150
ไม่รู้อ่ะไม่เคยคิดอ่ะ
50คูณ150มันเท่าไหร่เว้ย 159
แล้วอันนี้บอกได้ไหมว่ากำไรถุงละเท่าไหร่พี่โยก
User joined your channel.
ถุงละ 30 บาทเอง34 บาทเอง
7,900 7,900
ขอโค้ดหน่อยครับขอโค้ดหน่อยครับ
7,950อะตีไป8,000อะพี่ออนขอสั่งหนังไก่พี่จุก8,000อะ
โอ้โห
ใครมาสั่งวะ
พี่รันจวน
บอกพี่ได้จวมขอ5 ห่อนะ
กำไร
มึงเป็นเด็กกำพร้าเหรอ
กำไรถุงละ159หวยเหอะ
พัด stream ไหมพัด stream ไหมมาไม่ได้
ฮัลโหลครับ
stream ใช่ไหม เชิญมาดิ เชิญมาดิ
ไปเรื่องเดี๋ยวเอาโค้ดให้เนี่ยใจเย็นดิ
โอ้โหมันจะเล่นไหมวะ
แต่ร้อนอีกแล้วเนี่ย
เออ
กูอยากลั่นแล้ว
มาแล้วครับทุกคนไหนขอโค้ดหน่อยครับ
สั่งไงครับข้างล่างเลยครับ add ไลน์ครับผมข้างล่างนะครับผมเป็น QR code แล้วก็กดไปที่รูปแล้วก็เด้งไปเลยครับหน้าเพจครับ
แต่เขาบอกพ่อค้าแอบแซบอยู่หรือเปล่าพี่ตอนนี้
อ๋อ
ใช่
อันนี้คือกินอยู่เหรอ
เฮ้ยลืมหยิบมา ลืมหยิบหนังไก่มาเฮียรีบกลับบ้านเกิน ไกลไงมันไกลไงคนมันเยอะเว้ยเฮียที่บ้าน
โอ้แล้วไม่มีกินโชว์ให้ดูแล้วยังไงนะพ่อค้าเนี่ยไปกินอะไรอย่างอื่นเนี่ย
เมื่อวานกูแดกโอ้โหเมื่อวานกูแดกไม่รู้กี่ถุงต่อกี่ถุงนี่อ่ะ
เอาค้าง
พี่แบบบึ้มมอมซอมเบ้อะพี่
แต่
เข้าวาโลแล้ว
เดี๋ยว อยากกินหนังไก่เว้ย
พี่จุกแต่พี่ให้ผมเยอะ
<laughs> สั่งเลยครับ
แต่ติดว่าส่งไม่ฟรีนี่ดิ
พี่ให้ผมเยอะไหมพี่จุก
โอ้ไอ้เว้ยไอ้เหี้ย มันก็ส่งไม่กี่บาทไอ้เหี้ยมึงก็สั่ง5 ห่อมันก็แค่ราคาเดียว
ค่าส่งเท่าไหร่
50 บาท
ค่าส่งเท่าไหร่
ไม่ถึง35 บาท35 บาทกี่ถุงก็35 บาท
โอ้ย อันนี้ส่งถึงภายใน3 ชั่วโมงป่ะ
กูเหอะแล้วเอามึงก็เอาโบมาเอาโบมารับเถอะทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อสมมุติสั่ง10ถุงก็ค่าส่งแค่35 บาทไม่ใช่ 350ใช่ไหม
เออ เออ
อ๋อ คิดว่าถุงละ35 บาท
ก็คือ
สั่ง100ถุงก็ 35 บาท
จะต้องสั่งให้คุ้มๆอ่ะต้องสั่งเยอะๆอ่ะถึงจะคุ้มอ่ะ
ขนาด 200 กรัมครับ 200 กรัม
เอางี้นะถ้าสมมุติสั่งเกิน 4 โลว่ามัน
ผมสั่งให้ยายผมกินแล้วเหงือกแตกเลยยายผมไม่มีฟัน
ไอค่าขนส่งมันจะเพิ่มอะ ใช่ไหมถ้าสั่งหลายๆโลค่าขนส่งมันจะเพิ่มใช่ไหม
เอ้ยพี่จุกพี่กดอะไรไปอ่ะพี่จุก
เอากูจะกดเดธแมทมึงไม่เล่นสักทีเนี่ย
เล่นเนี่ยมาเนี่ยเข้าเกมมา
รออยู่เนี่ยเดี๋ยวมาเด้อ
ไอ้นี่ก็ไอ้นี่เขาตอบว่า
เนี่ย
ยายผมเหงื่อแตกเลย
อ่ะ
ยายผมเหงื่อแตกเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ายายไม่มีฟันและสั่งไอ้ไก่กรอบไปให้เขากิน
โอ้
รั่วจัด
พี่จุกของพี่ผงเยอะป่ะ
โคตรเยอะโคตรเยอะ
ก็ผมล่วงอ่ะ
เป่าแล้วผมกระเด็นเลยใช่
ก็ผมล่วงอ่ะ
มัน ผมสั่งแบบ
เยอะอะเอาเยอะอะเอาง่ายๆคือเยอะอะเยอะอะแม่งติดไก่แบบ ถ้ามึงแบบว่า
พี่สั่งเบียร์เนี่ย
มึงเคยกินโด
พัดกิน หนังไก่ไหมน้องชายสุวัสดิ์
กินครับพี่กินครับพี่
มึงเคยกินโดโตะปะ
กินของอะไรครับ
เคยกินเคยกิน
เออโดโตะอะมันจะมีแบบว่าชีสติดขนมใช่ไหม
พูดไปเดี๋ยวจะเอาไอ้นี่ฟ้า
อ่า
แล้วเวลามึงกินแบบอันที่มันไม่มีติดชีสขนมอะมันจะไม่อร่อย
เดี๋ยวพี่สั่งให้นะของอันนั้นใช่ไหม
ของอันไหนครับพี่
ใช่ปะ
กินเพลินกินเพลิน
โคตรอร่อยอะ
ใต้ดีเอสใต้ดีเอสเข้ามาใต้ดีเอส
พี่จุกนะถ้าสมมุติผมไม่ค่อยชอบผมสั่งแบบผงน้อยได้ไหมมีไหม
กินเพลินอร่อยสุด ไม่มี
อะไรนะ
ไม่งั้นไม่เป็นไร หมายถึงว่า
อะไรผงน้อยคืออะไร
แบบว่าไม่ชอบแบบผงเยอะๆอะสั่งผงน้อยได้ไหม
ผงมันไม่ได้เยอะหมายถึงว่าผงมันติดเนื้อไก่เยอะหนังไก่เยอะ
เอาผมก็ไม่ได้แยกให้หรอ
ไม่ได้แยกคือมันผสมกันหมดแล้ว
โอ้โห
ไอ้เวสนี่เหมือนพูดเหมือนแบบอยากจะไปแดกร้านนั้นให้ได้อ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยปัญญาอ่อนจริงนะเว้ย
ไป
เอา
ร้าน
ก็ถาม
พี่ก็อย่า
ไหนเนี่ยพี่
ข้อมูลให้คน
ไปด่าเขาดิ
ใจเย็นใจเย็น
อื่นเขารู้ด้วย
เออพี่อย่าไปด่าเขาดิ
ใจเย็นเดี๋ยวพี่ลูกค้าใจเย็น
ลูกค้าลูกค้า
เอางี้ในอนาคตจะมีไหมไอ
โอ้โห
หนึ่งแถมหนึ่งเนี่ย
แยก เออมีไหม
ให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์แบบ Love Potion ไหมพี่
<laughs>
เออพี่จุก
เดี๋ยวเอาไปเดินถ่ายคอนเทนต์ในสยาม
ได้เอาไหมเอาพัดเอาไหม
กินไหมถามเขากินไหม
เออ
หมา หมาที่อะไรวะกินหนังไก่กลายร่างเป็นกิ้งก่า
<laughs>
ไอ้ดิวมายัง
รู้เดิม
กินไหม
เหี้ย
กินไหมมึงพูดกับเขาอะ
ต่อไหม ต่อไหม
กินไหม ถ้าคุณตอบคำถามถูกผมจะให้กินหนังไก่ของพี่จุกนะครับ
ครับผม
แย่งกันตอบอ่ะ
อ๋อเท่าไหร่นะพี่จุก
ห่อ159ครับน้องเนิร์ด
แล้วมันแยกถุงขายไหมเอาแต่ถุงอะ
พ่อมึงอะไอ้ดัดเอาทำเหี้ยอะไร
<laughs>
ไอ้นี่ก็ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาพี่ก็อย่าไปกลั่นแกล้งพี่ถูกเขา
อยากกินหนังไก่เว้ย
เขาขายเสื้อ
ร้าน
ไอ้เหี้ยเวทเนี่ยกูเห็นหนังหิวหนังไก่มาอาทิตย์กว่าแล้วไม่สั่งสักเจ้าไอ้เหี้ย
ก็โดนจับเต้น
ไม่แดกสักเจ้าจริงๆอะ
ไม่ก็ผมคิดอยู่เนี่ย
ไม่มันกลัวมือเลอะ
โอ้
หลายอย่างเว้ยพี่ผมพูดตรงๆ
แต่เข้าใจไหมพี่มือแล้วมันจับเมาส์อ่ะ
มันแดกอะไรไม่มือเลอะมือไม่เลอะมากูถามพวกไอ้ขนมแบบอย่างเงี้ยแนวเนี้ย
ไม่โอ้โหพี่คนกำลังกินเพลินๆเนี่ย
อ้าวมึงก็แดกแบบว่าแบบ
ใช้ตะเกียบ
แล้วอาผม
ซิปถุงมันจะ
ใช้ตะเกียบ
เล่นอยู่เนี่ย
มีซิปถุงใช่ไหมเปิดซิปถุงแล้วมึงก็เทลงคอเลย
ใช้ตะเกียบ โอ้โห
โอ้โห
แบบนั้นเลือกชิ้นไม่
โอ้ โห
โหเดี๋ยว
ได้
ผมก็เห็นข่าวดาราเกือบตาย
ใช้ตะเกียบไหม
คอแบบ
นะพี่
พังอ่ะแสบคอจัดอ่ะว่า
<laughs> ไม่แสบไม่แสบไม่แสบอันนี้เรื่องจริงไม่เผ็ด
ใช้ตะเกียบไหมพี่จุกใช้ตะเกียบ
พี่ทดลองแล้วเหรอ
แต่เก็บได้หมดครับ อยู่ด้วยความพึงพอใจอยากแดกครับ
เฮ้ย
อันนี้มันคือปัญหาของร้านใช่ไหมคือมึงจะแดกตะเกียบแดกช้อนแดกส้อมกูก็ต้องแถมให้มึงเหรอ
แถมมันต้องแถมดิ
มีอะไรบ้างนะปาปริก้าผสมชีสมีไหม
มียำไก่แซ่บแล้วก็ซาวครีมครับตอนนี้รอบน่าจะมีโนริสาหร่ายกับหมาล่านะเผื่อๆมีอ่ะ
แล้วปาปริก้าเนี่ยมีไหม
ปาปาก้าไม่มีครับไม่มีปาปาก้าไม่มี
ไม่ได้แถมชีสหรอพี่จุกร้านพี่อะ
มีแต่คนกลั่นแกล้งพี่จุกเว้ย
อ๋อหา
ชีส dip
ยังไม่มี ยังไม่มี
ชีส dip
ยังไม่มี
มีแต่คนกลั่นแกล้งพี่เว้ยพี่จุก
กูรอไอ้เวททักมาหลายรอบแล้ว5 ถุงมันอะยังเมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่อ่ะ
ไอ้พี่เจ๊ข้อความตลอดเลยนะ
เช็คตลอด
ว่ามึงไม่เห็นหรอออเดอร์เขาอ่ะเมื่อวานอ่ะลืมอ่ะกองแบบโอ้โหภูเขาอ่ะ
เห็นแล้ววัยรุ่นสร้างตัวเลย
อันนั้นคือวันที่2นะวันแรกไม่ได้ถ่ายวันแรกกูรีบกลับบ้านเนี่ย
เยอะเลยไหมพี่
วันที่2กูช่วยเขาแพ็คไง ฮะช่วยดูด้วย
<laughs>
ประมาณไปเที่ยวอ่ะ
ไม่แล้วที่พี่รีวิวแล้วที่
ไปเที่ยวแล้วต้องมาอะไรมา
อะไรวะ ที่พี่รีวิวที่พี่บอกว่ามีขนไก่อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย ผมกังวลเรื่องเดียวเลยนะ
เอาไปเยี่ยวแล้ว แต่มันน่าจะมีบ้างแหละพี่
กูจะสั่งอ่ะกูกังวลจัดเลย
อร่อยกว่าหนังไก่ก็จุกนี่แหละ ไม่ได้อวย แต่ขอญาตเด้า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 สามน้ำแล้วนะน้องจุก
ฟังเข้านะ
ไหนวิตีก็ถึงด่านไหนละ100 ชั่วโมงบวก